สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูนุ้ยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูนุ้ยจะพานักเรียนไปฝึกหาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบไม่มีการทดนะคะ ไปกันเลยค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกนะคะ เรามีวิธีการดังนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ แล้วจึงนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เอาไปใส่ไว้ที่หลักหน่วยนะคะ หลัก10บวกกับหลัก10ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ใส่ไว้ในหลัก10ส่วนหลักร้อยบวกกับหลักร้อยผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ใส่ไว้ที่หลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการบวกนะคะ ผลบวกของหลักใดให้นักเรียนใส่ผลลัพธ์ให้ตรงกับหลักนั้นๆนะคะ ถ้านักเรียนใส่ผลลัพธ์ไม่ตรงหลักค่าจะผิดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ นักเรียนเอาหลักใดมาบวกกันผลลัพธ์ต้องใส่ไว้ที่หลักนั้นเท่านั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนช่วยคุณนุ้ยคิดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ125บวกกับ203ค่ะ นักเรียนดูตัวตั้งนะคะ125เป็นตัวตั้ง หลักร้อยคือเลข1หลัก10คือเลข2และหลักหน่วยคือเลข5ค่ะ เราก็ใส่ให้ตรงหลักไว้เลยค่ะ ต่อไปตัวบวกคือ203นะคะ เราก็ใส่ให้ตรงหลักเช่นเดียวกันค่ะ หลักร้อยเป็นเลข2หลัก10เป็น0และหลักหน่วยเป็น3นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาหาผลบวกกันเลยค่ะ เริ่มที่หลักที่มีค่าน้อยที่สุดคือหลักอะไรคะ เก่งมากค่ะ หลักที่มีค่าน้อยที่สุดของเราก็คือหลักหน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มบวกที่หลักหน่วยนะคะ เอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อนค่ะ5บวกกับ3ได้เท่ากับ8ค่ะ ผลลัพธ์ก็ใส่ไว้ในหลักหน่วย ต่อไปค่ะ เอาหลัก10มาบวกกันค่ะ2บวกกับ0ได้เท่ากับ2ค่ะ ผลลัพธ์ก็ใส่ไว้ที่หลัก10และหลักร้อยค่ะ เอาหลักร้อยมาบวกกันเลยค่ะ นะคะ1บวกกับ2ได้เท่ากับ3เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราก็คือ328นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น125บวกกับ203จึงมีค่าเท่ากับ 328 นั่นเองนะคะพอเวลานักเรียนเขียนตอบนะคะตอบตอบของนักเรียนให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เขียนเลขไทยให้ถูกต้องและสวยงามนะคะเอาต่อไปค่ะไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2ค่ะ652บวกกับ37นะคะอันนี้นักเรียนสังเกตนะคะตัวตั้งมีหลัก3หลักนะคะมีหลักหน่วยหลัก10และหลักร้อยส่วนตัวบวกมีแค่2หลักคือหลัก10กับหลักหน่วยเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งกันเลยค่ะ นะคะ6อยู่ในหลักร้อย5อยู่ในหลัก10และ2อยู่ในหลักหน่วยตั้งให้ตรงหลักเลยค่ะ ต่อไปตัวบวก37นักเรียนดูนะคะ37เราจะตั้งอย่างไร37หลักร้อยไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะหลัก10เป็นเลข3ก็ใส่ให้ตรงหลัก10หลักหน่วยเป็นเลข7ก็ใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยเพราะฉะนั้นข้างหน้าหลักร้อยไม่มีไม่เป็นไรค่ะเว้นว่างไว้ได้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาบวกกันค่ะเอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ7บวกกับ2ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะได้9ค่ะ ต่อไปค่ะหลัก10บวกกับหลัก10 5บวกกับ3ได้เท่ากับ8ค่ะและหลักร้อยดูนะคะหลักร้อย6ไม่มีตัวบวกนะคะไม่มีตัวบวกนั่นหมายความว่า ตัวบวกเป็น0นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น6บวกกับ0ก็คือ6นะคะชักลงมาได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นผลบวกของเราก็คือ689นั่นเองค่ะ ค่ะข้อต่อไปค่ะไปดูข้อต่อไปกันเลย ตัวอย่างที่3นะคะ นักเรียนดูนะคะ333บวกกับ333เราจะตั้งอย่างไร นักเรียนก็ตั้งให้ตรงหลักเหมือนเดิมค่ะจาก หลักร้อยเป็น3หลัก10เป็น3และหลักหน่วยเป็น3ของตัวตั้งตัวบวกก็เช่นเดียวกันค่ะ หลักร้อยเป็น3หลัก10เป็น3และหลักหน่วยเป็น3เสร็จแล้วเราก็มาบวกทีละหลักโดยเริ่มจากหลักหน่วย3บวก3เป็น6ค่ะ นะคะ หลัก10ก็ได้6หลักร้อยก็ได้6เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ666นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะตัวอย่าง ที่4ค่ะ 426 บวกกับ 373 ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตั้งให้ตรงหลักนะคะ 4 อยู่ในหลักร้อย 2 อยู่ในหลัก 10 และ 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปตัวบวกค่ะ 373 ค่ะ 3 อยู่ในหลักร้อย 7 อยู่ในหลัก 10 และ 3 อยู่ในหลักหน่วย เมื่อตั้งเสร็จแล้ว เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกันเลยค่ะ 6 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 9 ค่ะ นะคะ 2 บวกกับ 7 ก็ได้เท่ากับ 9 เช่นเดียวกันค่ะ และหลักร้อย 4 บวกกับ 3 เป็น 7 ค่ะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราก็คือ 799 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกในหนังสือ แบบฝึกหัดหน้าที่ 42 ถึง 44 ให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือเลยนะคะ หนังสือเล่มสีขาวนะคะ เดี๋ยวครูนุ้ยจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ เอาไปกันเลยค่ะ หน้าที่ 42 นะคะ ข้อที่ 1 ครูนุ้ยจะทำให้ดูหน้าละ 1 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ของหน้า 42 โจทย์ว่า 102 บวกกับ 211 นะคะ เราก็เอามาตั้งเลยค่ะ 102 ตั้งให้ตรงหลักนะคะ หลักร้อยเป็น 1 หลัก 10 เป็น 0 และหลักหน่วยเป็น 2 บวกกับ 211 ตั้งให้ตรงหลักค่ะ 2 อยู่ในหลักร้อย 1 อยู่ในหลัก 10 และ 1 อยู่ในหลักหน่วย เสร็จแล้วเราก็เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกันก่อนค่ะ 2 บวกกับ 1 ได้ 3 ค่ะ หลัก 10 บวกหลัก 10 ค่ะ 0 บวกกับ 1 ได้ 1 ค่ะ และหลักร้อยบวกหลักร้อยค่ะ 1 บวกกับ 3 ได้ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 313 นั่นเองค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เขียนเลขไทยให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของโจทย์ในหนังสือหน้า 42 นะคะสำหรับข้อที่ 1 ครูนุ้ยทำเฉลยให้นะคะ ส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำต่อเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 หน้า 43 นะคะ เราไปดูหน้า 43 กันค่ะ หาผลบวกระหว่าง 336 บวกกับ 241 อันนี้เป็นโจทย์ข้อที่ 1 นะคะ เอาตัวตั้งมาใส่ในหลักเลยค่ะ 3 อยู่ในหลักร้อย 3 อยู่ในหลัก 10 และ 6 อยู่ในหลักหน่วย บวกกับตัวบวกค่ะ 2 อยู่ในหลักร้อย 4 อยู่ในหลัก 10 และ 1 อยู่ในหลักหน่วย ผลลัพธ์ก็คือ6บวก1ได้7ค่ะ3บวก4ได้7ค่ะและ3บวก2ได้5ค่ะ เพราะฉะนั้นผลบวกของเราได้เท่ากับ577ค่ะ ต่อไปนะคะไปดูตัวอย่างอีกหน้าหนึ่งเลยค่ะ นะคะตัวอย่างหน้าที่44หน้า44เขาไม่ตั้งมาให้นะคะเขาไม่ตั้งมาให้นักเรียนต้องเอามาตั้งเองเพราะฉะนั้นโจทย์ให้มาข้อที่1บอกว่า319บวกกับ240เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอาโจทย์มาใส่เองนะคะเอาตัวเลขมาใส่ในช่องเอง เพราะฉะนั้นตัวตั้ง319นักเรียนก็เอามาใส่เลยค่ะ3อยู่ในหลักร้อย1อยู่ในหลักสิบและ9อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปตัวบวกนะคะ240ค่ะ2อยู่ในหลักร้อย4อยู่ในหลักสิบและ0อยู่ในหลักหน่วยหาผลบวกกันเลยค่ะเริ่มจากหลักหน่วย9บวก0ได้9ค่ะ หลักสิบ1บวก4ได้5ค่ะและหลักร้อย3บวก2ได้5ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่า319บวก240มีค่าเท่ากับ559นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนทำต่อให้เรียบร้อยนะคะโดยการย้อนดูคลิปตัวอย่างของครูนุ้ยได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ